สบายดี สบายดี สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุขุสุคนคือเก่าเนาะ เป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศเนาะ สาวเฟิร์นก็ขอกราบสบายดีเนาะ เปิดภาพออกมากะอยู่ในวัดในวาเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อยู่วัดบ้านหนองผือเนาะ มากับบ่าวเตียงทอง และกะบ่าวประธานป้องเพิ่นเนาะ มากับบ่าวตุนนำพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ หากะมาฮอดมาเถิงแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้กะเฮาเอาน้ำเอาในมาถวายทางวัดเนาะ แล้วกะเอาแนวกบแนวกินเนาะ มาถวายทางของบ่าวตูนและกะบ่าวเตียงเพิ่นเนาะ วันนี้สาวใบเฟิร์นก็ได้มานำพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ สิมาวัดบ้านหนองผือก่อน แล้วก็สิไปวัดบ้านซอกว่างเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วก็ไปเบิ่งติดตามรับชมนำกันเลยว่าบรรยากาศในวัดจะเป็นจั่งใดเด้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยเนาะ บรรยากาศในวัดก็สิประมาณนี้เนาะ คนก็สิบ่หลายพอปานใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าคนอาจสิมาตอนช่วงเที่ยงๆ หรือว่าช่วงบ่ายๆ เนาะ ตอนนี้ก็เงียบๆ แน่ เพิ่นก็นั่งอยู่แถวๆ ตามฮ่มเลยเนาะ ฮ่มไม้ฮ่มตอกก็ได้ นี่ก็มีปลงศพเนี่ยพอสององค์เลยมื้อนี้เนาะ สองท่านเลยมื้อนี้ ทางนี้ก็ใช่แล้ว พอเตียงพอตุนเพิ่นอยู่ทางใดเนาะ ทางในเพิ่นบ่ ผู้ บ่เตียงเฮา
เอาไม้กันสั่น
โดย สบายดี โดย สบายดีเด้อแม่ โดย <laughs> ไปเรียบร้อยแล้วบ่ โดย เนาะ บรรยากาศอยู่วัดบ้านหนองผือเนาะ บ่เตียง โดย ทางนี้เป็นแม่ครัวเพิ่นได้นี่เนาะ
อันนี้ทางแผนกแม่ครัว
โดย ป้าไปเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดหยังแน่
ไปเบิ่งดู
โดย <laughs> โดย เลาะเบิ่งก่อนเด้อ โดย สบายดีเด้อ โดย เฮ็ดหยังเนาะนี่
ให้ทันนั่งเล่น
โอ้ โดย กำลังเฮ็ดแจ่วหมากเล่นเพิ่นว่าเนาะ เป็นตาแซ่บคัก <laughs> เฮาต้องต้มก่อนบ่
ต้มเอา เพราะว่าบ่การเสียเวลา
โอ้ โดย ปกติเพิ่นสิปิ้งเอาเนาะ ปิ้งแล้วก็ย่างบ่ทันเลย เพราะว่าใช้แต่ไม้เนาะ ถ่านก็ โดย
แซ่บหอมนะ
โดย
ถ้าปิ้งมันจะหอมกว่า
หากะเคยเห็นแบบนี้เลยนี่ ปกติเฮามีแต่ย่างเอานะ โดย อันเตาเพิ่นก็มีแค่สองเตาหนึ่งเนาะ ใส่พื้นเอาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย ทางแม่ครัวเพิ่นทางนั้นเฮ็ดหยังซะเนาะนะ ทอดปลาบ่ โดย ไปเบิ่งทางนั้นก่อนเนาะ โดย สบายดีเด้อทางแม่ครัว
เจ้า สบายดี
โดย ขั่วซี้นบ่
ขั่วซี้นเฮ็ดละ
โดย โอ้เนาะ
เอาลงอีกเนาะ เอาลงอีกเนาะ มันสิหลายโพด สิหลายโพดหมอสุดท้าย
อันนี้สิเป็นเมนูทอดปลาบ่เอ้ย โอ้ ทอดปลาเนาะ
หุ่นทอดหมู
ทางพุ่นทอดหมู โดยป้าไปเบิ่งกันเลย โดยสบายดีเด้อ โดยแม่ครัวบ้านหนองผือเพิ่นเนาะ คือหลายหมอแท้อยู่ไกลกันแท้ <laughs> โดยสบายดีเด้อ โดย เป็นแต่แซ่บแท้เนาะ แยกกันอยู่เลยบ่ คนละวงเลย <laughs> โดย
เข้ากล้องนะแม่บ่อยากเข้าบ่ขนาด
โดย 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 คนบ่อยากหลายปานใดเนาะ โดย สาวใบเฟิร์นเจ้า โดย เป็นซี่โครงนี่เนาะ โดย สามัคคีกันคักเนาะ โดย ถ้าคนบ่เกี่ยวข้าวนี่คือสิหลายอยู่เนาะ เพราะว่าช่วงนี้เจอกับคนเกี่ยวข้าวแน่ โดย
หลายๆ ได้เอาพอได้กินได้หนีได้
คนบ่อยากหลาย คันบ่ถืกกันยามเกี่ยวข้าวหั่น
โดย
หลายคนนะ
พร้อมๆ กันเลยเนาะ ทั้งพุ่นกับพร้อมกัน โดย ปลูกมื้อเดียวกันเลยจังซี้นะ ทางนั้นมีอีกบ่ทางนั้นล่ะ
ทางนั้นก็เฮ็ดจังเทิง
โดย ไปเบิ่งกันเด้อ โดย อ๋อ ผู้ สบายดีเด้อ ทางแม่ครัวเฮา <laughs> โดย ลูกกลัวอยู่เนาะ กำลังเตรียมพาข้าวให้พี่น้องเนาะ กำลังสิเตรียมอาหารเที่ยง ปิ้งซี้นปิ้งหยัง โดย
แม่ครัวจบๆ งามๆ
โดย มีแต่ผู้งาม มีแต่ผู้อันผู้จบผู้ดีเลย โอ้เนาะ ทาง โดย ซอยกันเฮ็ดเนาะ แซวๆ อยู่ อันนี้สิเป็นอันแม่ครัวบ้านหนองผือเนาะนี่ โดย แม่เป็นคนอยู่บ้านนี่บ่
โดย
โอ้ โดย
น้องพัง อยู่คุ้มบ้านใหญ่
อันนี้บ้านน้อย
บ้านน้อย โอ้ น้องสะพังน้อยเนี่ย
โดย
ตัวนั้นแหละน้องสะพังใหญ่ แม่อยู่น้องสะพังใหญ่
โดย ก็นี่สิเป็นไข่บ่นี่แม่ ไข่พะโล้บ่
แม่ แม่แม่นั่นอยู่
โดย
แม่ไปปีไข่พะโล้ จับพอดีทันเพลงอยู่ดอก
โดย
ทัน
เลย โดย เพราะว่ากะเลย กะให้มันถืกอะนะ เพราะว่ามาประมาณช่วงเที่ยง
จับเข่าให้ทันเลย
โดย
ให้ทันเพล
โดย ทางเพิ่นก็เตรียมพร้อมเลยนะ โดย บรรยากาศเนาะ แซวๆ อยู่พ่อแม่พี่น้องเนาะ
เฮ็ดไปเรื่อยๆแม่ครัวเฮาก็หลาย
โดย
อันนี้เขาเกี่ยวข้าวคันเขาบ่เกี่ยวข้าวก็สิหลายกว่านี้
โดยว่าอันนี้เป็น บ้านใหญ่ไกลแต่บ่แม่
บ่ไกล
บ่ไกลบ่
แต่นี่ไปกี่โมงลักหนึ่ง
โดย
คันสิฮอดบ่ฮอดดอกเพราะว่ามันจะต่อกันเลยอยู่ในนี่ในทางเดิน้
โอ โดย
บ่ไกลดอกอยู่ไปอยู่ใน โมงครึ่งลักแต่นี่ไปมันบ้านคุ้มบ้านน้อยนี่น้องสะพังน้อย
โดยเนาะ โดยแม่ โหเนาะทางนั้นก็ผู้
ให้เพิ่นจัด
หลวงพ่อหลายองค์บ่แม่
กะเพิ่นมาเรื่อยๆเพิ่นมาเรื่อยๆก็หลาย
โดย จักเกิดไปเบิ่งพ่อแม่พี่น้องไอ้เนาะภาพมันก็สีน้ำมืดเด้อใส่เพิ่นบ่ได้ใส่ไม้กันสั่นพดอัน จึกอันนั้นไว้มันลายซื่อๆเนาะมันก็ได้มืดแน่ เตรียมผ้าขาวทอดปูทอดปลาเนาะ หมักไหม้มักตอก โดย <laughs> ซอยกันแซวๆเนาะ
มาไปเจ็บมาแม่ยังนี้ยัง
โดย ไปซะเนาะมีพี่น้องตอนนี้เพิ่นก็ทางแม่ครัวเพิ่นกำลังจัด เฮ็ดกับข้าวเนาะย่อตอนเที่ยง เฮ็ดผ้าข้าว ไปทางนั้นยาพ่อเพิ่นเนาะ ไปหาออกไปเบิ่งข้างนอกกันเลยบัดนี้บรรยากาศอยู่ข้างนอกเนาะ โดยเนาะ
พร้อมกัน
พร้อมกัน
นี่บ่าย 3บ่ตอนเพิ่น
เพิ่นสิเคลื่อนศพอยู่ในบ่ายโมงแล้วก็ เพิ่งเพิ่นเพิ่งอยู่ใน7 โมงแลง
7 โมงแดงเพิ่นเพิงเนาะ บ่ายโมงนี่คือเคลื่อนที่ศพ
โดยขอมกขอบใจได้มาห่วม
โดย
โดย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 
โดย
เอาบุญนำกันแม่เอ้ย
โดย
ห่างให้มีไปเรื่อยๆเด้อลูกเด้อ
โดยสาธุเนาะ
ให้เจ้าได้กินได้ทานไปเรื่อยๆ
โดยแม่
ไปลูกขอตัวกันเด้อ
โดยแม่ดูไปไปโดยแม่สบายดีโดย โดย
ครอบครัวเด้อลูก
โดย เมื่อก่อนบัดนี้ เหมือนเมื่อเราไปพุ่นต่อบัดนี้
บ่ให้กันทางล่างบ่ให้กันหนาไปไกลมาหอดหลอดผ่ามาถึงหอดเฮือนหอดซานให้มันให้ยืนเด้อสาธุ
พุ่นเนาะบรรยากาศเด็กน้อยก็ได้เนาะ
เนาะอยู่ดีมีแฮงนะ
ล็อกรถในเด้อ มาทางวัด ในพี่เนาะสาวเพื่อนมาลืมมาแพ้มาเนาะพ่อแม่พี่น้องเลย
เจ้าเจ้าเจ้า ขอบมกขอบใจหลายๆอยู่ดีมีแฮง
ผ้าแห้งน่ะลืมมาแพ้มาเลย
ทางที่บ้านนี่พี่น้องเนาะ บ่ โดยหากนมาสองเทื่อบ่
ว่านี่ก็ดียินแต่จันนี่เพิ่นเว้าว่าเพิ่นโทรไปเมื่อวาน
โดยพี่น้องเอ้ย
มามื้อนี้จานน้อย
ไปเลี้ยงงัววานอะไรนี่
โอ้จาน
มือสุดท้ายมาเลยมานั่ง
โดย ว่าหลายหม่องหลายบ่อนไปเฮาก็ได้ แล้วจากนี้ก็สิไปบ้านชอบว่างต่อเพราะว่าเพิ่นก็ อันนี้เฮาจัดโรงทานอยู่พุ่นน่ะนะโดยแล้วเพิ่นก็ปลงศพมื้อนี้มื้อเดียวกัน แล่นพุ่นแล่นพี่ก็ได้ให้ทีมงานเบิ่ง <laughs> พี่น้องเอ้ยนี่เพิ่นเคลื่อนบ่ายโมงเนาะ โดยพี่น้องเอ้ยเอ้าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็มีอันน่ะ บ่าวเตียงมีอันน่ะน้ำ80แพ็คเนาะแล้วก็น้ำอัดลมนี่5แพ็คพี่น้องเอ้ยมา มอบให้ทางวัด ทางพระอาจารย์เพิ่นเนาะแล้วก็ มีเงินนี่จำนวน1 ล้านกีบพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ มอบที่นี่เลยเนาะ
ว่าอะไร ลืมน้ำมาลงไปก่อน
โดยอันน่ะ น้ำอัดลมนี่5แพ็คแล้วก็ น้ำดื่ม80เนาะเป็นเงินของ ผู้ใหญ่เพิ่นอยู่ทางสหรัฐอเมริกาพุ่นแหละ เพิ่นชื่อพ่อใหญ่ใบแล้วก็แม่ใหญ่ลับ โดยจดไว้นี่เด้อ โดย
ยังมีงานมีเงินเนาะ
พ่อออกใบหรือพ่อออกลับก็ได้พ่อออกใบ โดยแล้วก็แม่ออกลับ แล้วก็แม่ศรีอุบล โดย ครับ โดยแล้วก็พ่อภูวงบริบูรณ์ โดยทางสหรัฐอเมริกา น้ำ80น้ำอัดลม5แล้วก็เงิน1 ล้านกีบ
นี่แหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าก็สิได้บินมาคือนกเจ้าเพิ่นว่า ถ้าสิเห็นหน้าเจ้าก็เลยพ้อดังฝันเนาะ นี่ก็มีพ่อใหญ่ใจดีอยู่ทางสหรัฐอเมริกาเพิ่นพ่อใหญ่ใบ แล้วก็แม่ใหญ่ลาบแม่ใหญ่ศรีอุบลแล้วก็พ่อใหญ่ภูวงบริบูรณ์เนาะเพิ่นก็ได้มี น้ำอยู่ 80 แก๊ส แล้วก็น้ำอัดลมอยู่ 5 แพ็ค แล้วก็มีปัจจัยไทยทานอยู่ 1 ล้านกีบมาอุปโมทนาหรือว่ามากินทานนำยาผู้ตายเฮาอยู่ที่วัดบ้านนาหนองผือ มื้อนี้ก็ทางวัดที่ก็บ่ได้มีหยังหลาย ก็สิมีแต่คำอวยชัยให้พรเนาะ ให้แก่พ่อใหญ่ใจดี แล้วก็แม่ใหญ่เฮา ขอจงให้ยืนยาวมั่นพันปีเกินขนาด ความอุบาทว์พยาธิต้องให้หนีเว้นห่างไกลเด้อ ขอให้สุขีมั่นเสมอมันเจ้าเครือไม้ เพิ่นว่าความเจ็บอย่าสู่ได้ ความไข้อย่าได้มี ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้น สมดังมโนรถ ตกในเมืองคน อย่าทุกข์จนเงินใช้ แฟนสบายหรือซอยนี่ละ ขอให้ซ้ำมโนในใจหวังอยากได้หยัง ขอให้ไหลหลั่งล้นสู่ผู้เจ้าผู้สุวรรณเด้อ ให้มีอายุวรรณะสุขะพละ มั่นยืน มั่นยืนเด้อ สาธุ
ไป บัดนี้เนาะ ฟ้าว
หม่องที่เพิ่นเอาศพมาวางเนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็จัดเตรียมไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ สิประมาณนี้แหละ ท่านป่องอยู่ไกล <laughs> โอ้ย ไปสิย่างไปหาหรอกซะเนาะ โดย โอ้ ประธานป่องเฮาติดรถบ่าวเตียงตลอดเดี๋ยวนี้ โดย สบายดีเด้อ
โดย
อันนี้คือเพิ่นจัดเพิ่นสิไว้วางศพได้นี่เนาะ บ่าวตุนเนาะ
แม่น
โดย
ฮัลโหล
แตกต่างกันอยู่โดย
เอาเนาะ ทาง
เพราะว่า
หน่วยงานแม่ครัวเฮาเด้อ
เพิ่นเว้าเมื่อกี้นี่ก็ว่าขาดปัจจัย
11 โมง
โดย
ได้ 5 นาทีแล้วเนาะ
มันสิแตกต่างกันกับวัดบ้านช่อง
แม่น เพราะว่าอันนี้เพิ่นอยู่ทีหลังเนาะ
แม่น
อันนั้นเพิ่นก่อนก็เลยว่า
มาหลายทิศหลายทาง
จัดใหญ่แน่เนาะ
ของยังบัดมันบ่มีอันนั้นนะ
สั่นบ่ฮอก็ต้องได้กะ
โอ้ โดย โดย
ข้าวน้ำซ้ำปลากระเบนการของแนวเด้อ หรือว่านั่นชาวหนุ่มสกัดพวกเฮาก็ให้เบิ่งนำกันเนาะ การนะ
ก็แล้วแต่ส่ำนี้เนาะ ส่ำนี้ก็
แล้วก็จังที่นี่แหละเนาะ เบิ่งครูบาอาจารย์ โดย มีเท่าใดเท่าใดแล้วก็บรรจัดกันเลย
ถ้าว่าพร้อมกันน่ะคือสิจัดพร้อมกันได้อยู่เนาะ
แม่น
บ่ให้คุณค่ากันแล้วก็สิว่าแล้วก็ดีเนาะ แต่ละเพิ่นมาทางกองทางไกลบ่เท่า บ่นั่นก็บ่เป็นไปได้
โดยพร้อมกัน
นำกันเกี่ยวกับการคำพาบาแบกจาก
เพิ่นแจ้งช้าเนี่ยบ่ได้ไงแล้ว ทั้งทีมงานเฮาก็
โดย หรือว่าก่อนหั้นอีกจักเนาะ
บ่
จังว่าเพิ่นคือสิแบบว่าปลงไวแท้น่ะ
จังว่า
โดย เพราะว่าถ้าว่าวัดช่องว่างได้บ่ 2 อาทิตย์ 2 อาทิตย์ปลายบ่ ฮอดบ่ โดยเนาะ
แล้วว่านั่นก็อยู่ตามกูด หรือว่าประคอนตาม
โดย
แต่เดือนที่แล้ว
แม่น ตอนนี้ก็เดือนใหม่แล้วเนาะ นี่ก็วันที่ 7 ที่ 8 ที่ 7 เลย โดย
5 นาทีแล้วเวลานี้เนาะ ก็ถือว่าเฮาก็ต้องได้เอาใจใส่
ธรรมดา
จังหน่อยบ่พอจะได้ป่าเมืองเพิ่นก็สิ
แต่ว่านั่นมันสิมีแบบ
มี
ทวงอยู่ละ
โค้ง
หลังคาบ่เป็นห้องหลังคา
แม่นแม่น
เนาะถือว่าเพิ่นประกาศอนุญาตแล้วก็ออกไปสู่
เนาะหลังคาที่หมองสิแบบวางศพ
บ่มี
บ่อน
แต่นี่เฮาบ่มีเนาะ
ขอความกันงานบ่อนเพิ่น
โดย
ไปประตูนพาไปเบิ่งแม่
เอาน้ำโรงทานเพิ่นกำลังเพิ่ม
มาสามารถย่างเลาะเบิ่งสามารถ
โดยไป ให้ประตูนพาไปมื้อนี้เนาะ
โดย
อันนี้สิเป็นไม้หยังไม้คูดไม้ย่อเนาะ
แม่นแม่น
โดยนี่
เอาแล้วก็อยากเพิ่มเติมอีกเด้อเกี่ยวกับผู้อยู่เฮือนยังบ้านเนาะ
เนาะ
เขาเฮือนยังบ้านออกตนญาติโยมพวกเขาอยู่เฮือนยังบ้านเนาะไปมีนั่นก็ลงมาเด้อ
เสียงเฮาก็สิบ่ดังนี่เด้อเนาะบ่ได้ใส่ไมค์
กระโตกเข้าเนาะลงมาช่วยกันการทำผ้า
เอ๊ะต่อไม้นั่น
โดยเด้อ
ผ้าแดงเนาะ
เสียวอยู่เกินบ่เตียง
เดี๋ยวเสียวคือว่าเตียงเนาะ
เมื่อวานนี่สองงานพี่น้องเอ้ย
โดย
นั่นเนาะไปมีพากันลงมาอยู่เด้อ
ซื้อเครื่องซื้อของไปแนว กินแนวอยากไปมอบ
อันนี้สิแม่นหม่องเพิ่นอัน
กันลงมาผู้อยู่เฮือนยังบ้านดีเนาะเขานำซัมบาได้ละเขานำจังหันจังเป็นพวก
หยังอันนี้หม่อง เพิ่นห้องนะบ่ตุน
ฮะ
เขาครับอย่ามาลงมา
หม่องเพิ่นอ่านหนังสือเพิ่นบ่เพิ่นอ่านมันไม่เห็นนะ
ถือผ้ากระโตกมานำละไม้ไล่ถือไว้
ก็แม่นนี่
ย่านมันหลง
เลย
แม่น
กันเนาะเอาสิมอบให้ทางอาเพิ่นนั้นเข้าสู่เวียกต่อเนาะในการจะมอ
โอ้โดย เอาอยู่ ข้างๆนี่เลยเนาะ
โดย
แล้วพอสายเฮา
ก็สิแตกต่างกันอยู่
โดย
เพราะว่าเรื่องปัจจัยมันบ่มีเพิ่นว่า
ฮัลโหล
โดย
นี่ก็มีผู้ใจบุญสุนทานมากินทานนำยาปู่สายเฮาเนาะคืออยู่บ้านหนองสะพัง แม่ป้าลังเพิ่นว่าได้มีปัจจัยไสยทานอยู่50,000
โดยสิประมาณนี้เนาะ
กีบก็ข้าวสาร1 กิโล และก็น้ำดื่ม 1 แพ็ค
แต่วัดจอกซอกบ้างมันมีอัน
มีโครงหลังคาเนาะแต่นี่เพิ่นบ่มีโครงหลังคาเพราะว่าปัจจัยบ่หลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
มาอนุโมทนานำกาสาธุเด้อคันว่าเจ้า
มี
ดีแน่
ทานไปแล้วเงินคำแก้วให้ไหลมาอย่าได้ขาดทั้งเงินบาทและดอลลาร์ในโฮมเจ้าคือสุวรรณได้เด้อขอให้ยืนยาวมั่นพันปีเกินขนาดความอุบาทพญาตองให้นี้เป็นห่างไกลขอให้มีแต่ปัจจัยแก้วดวงธรรมลำคา
เฉพาะ โดย มีสำใดก็จัดสำนั้นเพิ่นว่าเนาะ โดย โดยสิประมาณนี้แหละเนาะ ไปเฮากัน
ให้มาปกเกตเก่ารวมเจ้าลูกและเต่าให้ยืนกันทุกผู้ทุกคนได้เด้อปะลังเด้อให้หมู่เจ้า
อันนี้สิเป็นเรือเก่าบ่บ่ตุน เรือบ่
เรือนั่นแหละน่ะ
มีอายุวันนาสุขาภละ
โอ้
4 50 4 พายพุ่นจักยาวอลาด
นี่ก็ผู้อยู่ใกล้
โดย
อยู่
ผู้ไกลผู้ไปก็ให้มีโชคโรคภัยไข้เจ็บ
โอ้
ยาวเลยเนาะ
ทั้งสิ้นทั้งปวงก็ขอให้วิทย์ให้ว่างออกไป
แม่น หรือว่าแข่งหากแล้วนี่บ่
จากเพื่อนจากซานจาก
โดยมาไว้นี่บ่สิ
เอาขึ้นมาไว้
ครอบจากครัวของผู้ที่มา
โดย
บัดเบิ่งเรือเด้
อัน ทำบุญทำทานนำกันเนาะพี่น้องให้อยู่ดีมีแห้งให้ร่ำให้รวยให้ร่ำให้รวยสาธุ
ไป
นี่แหละเพิ่นว่าต่างคนก็ต่างอาศัยกันพี่น้องนะ เขาเกิดมาทุกๆคนก็ล้วนแล้วแต่ คือแขกคนหนึ่งที่ได้มาเยือนอยู่ในโลกหรือว่ามา ลิ้นมาเศร้าอยู่น้ำบ้านน้ำเฮือนแล้วก็บ่ดนก็ได้จากไปพี่น้อง ฉะนั้นแล้วอันนี้บ่ว่าจะทานเสือหิมาส้นสาสัวเพิ่นว่าบ่ว่านายและข้าก็ตายดามดังกันพี่น้อง
ไปซะเนาะพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ก็สายเพื่อนจะขอจบลงเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อเนาะเดินทางไปต่อพ่อแม่พี่น้องเนาะ พบกันคลิปหน้าเด้อขอบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเบิดทุกผู้ทุกคนที่เป็นสะพานบุญมื้อนี้เนาะแล้วก็
ถึงที่เป็นเนื้อชาติสั้นองค์เอกกษัตริย์ ถึงที่เป็นราชาของเมืองบ้าน บ่ว่าสิบใหญ่น้อยห้อยหมื่นแสนพญาผู้มีบัน
ไปก่อนเด้ อเนาะ